สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับผมวันนี้จะทำ deck profile Vanguard Overdress นะครับผมเป็น Nation Dark State นะครับผมสาย Final Rush หรือว่าสาย Blues นั่นเองนะครับผมก็คือ deck นี้นะครับผมก็ขอโทษด้วยที่ไม่ใช่ deck อวยผมครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ทำฟอยล์ <laughs> ไม่เหมือนบาสเตียน ก็ deck นี้ครับเติมของใหม่จากชุด D-bt01 เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว deck มีอะไรก็มาดูกันเลยนะ อย่างแรกดูที่ ride line ครับผม อย่างแรกครับตัวเริ่มครับผม ตัวเริ่มทำไมไม่ใช่ตัวเริ่มบรูซครับ เพราะตัวเริ่มบาโลมันฟลอย <laughs> คอนเซปต์เดิมอีกแล้วครับ skill ตัวเริ่มครับ ride ทับเริ่มหลังจั่วครับผม ต่อไปเป็นสตีฟครับสตีฟบอกว่าลงช่อง van ครับผมเลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบครับ call ลงหลัง van นะครับผมจากนั้น soul charge หนึ่งนะฮะต่อไปเป็นริชาร์ดครับครับริชาร์ดบอกว่าเมื่อลงช่อง van นะครับผมเอา rear หนึ่งใบเข้า soul แล้วก็จั่วหนึ่งครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นบรูซนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill บรูซต่อจากนี้นะครับผม มาดูกันที่ตัว deck บ้างครับผมว่าตัว deck มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับก็ต้องใส่บรูซครับผมสี่ใบนะครับผม ride deck หนึ่งแล้วก็ใน deck สามครับบรูซบอกว่า เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณนะครับ คุณจะเข้าสู่สถานะ พลังบุกชั่วอึดใจจนจบ turn ผมขออนุญาตเรียก สถานะนี้ว่า Final Rush นะ เพราะว่าผมชินกับญี่ปุ่นมากกว่า <laughs> ของไทยนะครับผม แล้วก็มี skill ครับ เมื่อ unit นี้โจมตีครับผม ถ้าคุณอยู่สถานะ Final Rush นะครับผมจะ soul blast ห้าแล้วก็ stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดเลยครับ ก็ค่อนข้างเก่งนะ แรงด้วยครับ deck นี้ แต่ข้อเสียของ deck นี้คือเราต้องรอหนึ่ง turn เพื่อให้มันติดสถานะ Final Rush นะ เกียร์สามใบต่อไปนะครับผมก็จะใส่เป็นตัวจาก ที ดี นะครับผม โคราซัสแห่งหมัดธรณีสะเทือนนะครับผม คนที่บอกว่าเมื่อ unit นี้ลงสนามครับผมช่อง rear นะ soul charge หนึ่งครับ จากนั้นถ้าคุณอยู่สถานะ Final Rush นะครับผม counter blast หนึ่ง unit นี้บวกหมื่นห้าจนจบ turn เป็นตัวบุกที่โคตรแรงเลยนะ ติดไว้สองใบครับผม มันยังจำเป็นอยู่นะ เพราะมันทำให้ตี ถ้ารวม per life มันก็จะเป็นสามสิบแปดแล้วไม่ได้ boost นะ เกียร์สามใบต่อไปครับผมเป็น โอ้ ว้าว คนนี้ คนนี้สวยครับผม ก็คนนี้บอกว่า เมื่อ unit นี้โจมตีครับผม ถ้าคุณอยู่สถานะ Final Rush นะครับผมนำ rear guard ใบอื่นของคุณเข้า soul ครับ จากนั้นจั่วหนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่งและ unit นี้ได้รับหนึ่งหมื่นจนจบ turn ก็เก่งครับผม ติดไว้สี่เลยนะ เกรดสามมีเพียงเท่านี้ครับผมมาดูกันที่เกรดสองนะครับผม เกรดสองใบแรกนะครับผมก็เป็น อีเดนครับผม อีเดนนี่คล้ายๆกับออลเดนหรือเปล่า ชื่อโคตรคล้ายกันเลย ก็อีเดนบอกว่าถ้าคุณอยู่สถานะ Final Rush นะครับผม unit นี้จะบวกห้าพันนะครับผม แล้วก็ ถ้า unit นี้ stand ด้วยความสามารถของการ์ดใน turn นี้ครับ unit นี้บวกหนึ่งคีนะครับผมก็คือบรูซถ้าบรูซมันตีแล้วจับคนนี้ลุกมันก็จะบวกคีนะ แล้วก็มีอีก skill ครับผมช่อง rear เนาะเมื่อ unit นี้โจมตี counter blast เอ้ยเมื่อ unit นี้โจมตี hit counter blast หนึ่งนะครับผมแล้วก็เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นครับผม ก็ ขู่ครับขู่ครับ ถ้าถ้าให้ฮิตก็โดนยิง rear ครับผมก็ขู่ได้ดีนะ ผมก็ชอบนะใบนี้ ติดไว้สี่เลย เจสองใบต่อไปก็คือตัวจาก ที ดี ครับผม ก็เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian นะ counter blast หนึ่งแล้วก็ unit นี้ได้รับ shield บวกห้าพันจนจบการต่อสู้นั้น ก็ติดไว้สามใบครับ เพราะว่า คือตอนนี้เกรดสอง boost มันสำหรับผมมันยังไม่มีอะไรน่าใส่ครับผม มันต้องรอ รอ บี ที สองครับ มันจะสนุกมาก ๆ เลย เกรดสองของ boost เนี่ย ก็อันนี้ก็ติดไว้เป็นเพิ่ม shield หน่อยแล้วกันนะ ให้มันมีป้องกันบ้างนะ อย่างน้อย shield หมื่นก็ยังดีเสบบืดก็ยังโอเคครับผม ติดไว้สามใบครับผม ต่อไปครับมาดูกันที่เกรดหนึ่งนะครับผม ก็ เหมือนเดิมครับ พี จี ไม่ทิ้งมือสี่ใบครับผม แล้วก็เป็น กุลกุลามนะครับผม กุลกุลามบอกว่า เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear นะครับผม soul charge หนึ่งครับผม แล้วก็มี skill ครับ ก็ soul blast สามแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม ก็ติดไว้สี่นะ ต่อไปเป็นโปรโตบัสดราก้อนนะครับผม ก็มี skill เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost ครับ ถ้าติดสถานะ Final Rush นะครับ counter blast หนึ่งนำ rear guard ใบอื่นของคุณเข้า soul แล้วก็เลือกการ์ดจากใน soul คุณหนึ่งใบนำขึ้นมือนะครับผมก็ boost counter blast เอา rear ยัด soul แล้วก็อาจจะเอา พี จี จาก soul หรือว่าเอาตัวเล่นจาก soul หรือว่าเอาตัว persona อะไรเพื่อขึ้นมือไว้เพอ turn ต่อไปก็ได้เหมือนกันครับผม ติดไว้สามใบนะ เกรดหนึ่งใบสุดท้ายนะครับผมผมก็ติดใบของ ที ดี ไว้นะ คนนี้บอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost นะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็นเดียบรอสไวโอแลนบลูสนะครับผม soul charge หนึ่ง และถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush ครับ จะได้ soul charge อีกหนึ่ง ก็คือถ้าสมมุติมัน boost boost ในตอน boost ให้อ่าไวโอแลน boost ใน turn แรกเกรดสามมันก็จะ soul charge หนึ่งแต่ว่าถ้า boost ใน turn ที่มันติด Final Rush มันก็จะ soul charge สองนะ ก็ยังเป็นตัวเติม soul ที่ดีอยู่นะ เพราะว่ามันได้ soul ทั้งสองใบเลยนะ ถือว่าดีครับผม ก็ติดไว้สามใบ เกรดหนึ่งมีเท่านี้ครับผม ต่อไปมาดูกันที่เกรดศูนย์นะ เกรดศูนย์ผมก็ ใส่เป็นคีแปดครับผม แล้วก็เป็นฮิวสี่ครับ แล้วก็ ผมใส่ front สอง draw หนึ่งนะ หลายคนอาจจะคิดว่า เออทำไมไม่ใส่ front สาม หรือบางคนบอกทำไมไม่ใส่ draw สามก็คือ ผมก็คิดว่าแบบ ไอ้ draw มันก็จำเป็นอยู่ front มันก็จำเป็น ผมก็เลย ไม่รู้อ่ะอยากจะใส่ทั้งสอง trigger เลย ผมก็เลยคิดว่า โอเคฮะ front มันน่าจะดีกว่า draw ก็เลยใส่ front สองแล้ว draw หนึ่งแล้วกัน มันแบบมันลังเลมันสองใจอ่ะ ผมไม่รู้จะทำไง ผมก็เลยใส่สองใบเลย แต่ว่าคิดว่าเอาที่จำเป็นมาใส่เยอะก่อนก็คือ front เนี่ย มันคิดว่าน่าจะจำเป็นมากกว่า draw ก็เลยใส่มาสองใบ แล้วใส่ draw ใบเดียว draw บางทีมันก็ขึ้นมือมา มันก็เอามาเอามาทิ้งมัน cost ในการ ride มันเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าใส่ draw ใบนึงก็โอเค แล้วก็ trigger ใบสุดท้ายครับผม over trigger นะครับกัมมาเกียวนะครับผม อันนี้เป็น over trigger ที่จำชื่อได้ครับเพราะชื่อมันโคตรเท่นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ over trigger ครับ เช็คเจอก็เลือก van บวกร้อยล้านนะฮะ แล้วก็ถ้าตอนได้เช็คเนี่ยจะออกความสามารถเพิ่มเติมนะ ของสีม่วงเนี่ยก็คือจะบอกว่าใน turn เรา van เราจะบวกหมื่นกับบวกหนึ่งคิตลอดเลยนะ ใน turn เรานะครับผม เป็น over trigger ที่ ถ้าเช็คเจอตอนเกรดหนึ่งแม่งก็เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ว้าวอะครับ คุ้มเลยฮะ over นี้ ก็สำหรับ deck profile นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ